ภารกิจค้นหาโรงบาลศรีธัญญานะครับเขาบอกก็ไม่ไกลกันนะใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ยตรงไปข้างบนน่ะใช่เป้าวะ
แช่แช่
เฮ้ยโรงบาลศรีธัญญาว่ะ
เดี๋ยวอ่ะ โยกหน่อยโยกหน่อยวัยรุ่น
คือกูงงครับเราอยู่จังหวัดไหนแต่ขอนะครับทุกคนฟังไว้นะผมจะให้ทุกคนนะครับช่วยกันปั่นก็จริงวันนี้นะครับเราจะหาสถานที่ที่ มีความแปลก ที่มีเบอร์โทร และ ปิดท้าย ด้วยการหาสถานที่ ต่างประเทศเราจะรู้ให้ได้ ว่าที่เราจะไปนั้นมันคือประเทศอะไร นี่คือเราเดินไปนะครับนี่บ้านหนอง ไอ้พวกแก๊งบ้านหนองดูไว้นะบ้านหนองขามพิทยาคมหนองขามพิทยาคมครับจังหวัดอะไรวะงงนะครับเนี่ยพัทยาหรือเปล่าพัทยาไม่ใช่นะครับ <laughs> เกินไปเอาละเราอยู่ที่โรงเรียน เอ้ามาถึงก็มีเฉลยเลยอ่ะนครราชสีมาว่ะไหนวะนครราชสีมานครราชสีมานี่คืออะไรครับ นี่ไงแถวนี้มีโรงเรียนป่ะ ไปครับปักเลยที่แรก41โล ผ่านเฮ้ยเขาจอดเอา นี่อะไรอ่ะเฮ้ยคนดูนี่เพื่อนมึงกระเป๋าวะ หน้าเหมือนลุงเลยอะครับ <laughs> เดี๋ยวก็แตกหรอกไอ้ชายตรงไปก่อนครับหาป้ายก่อนเขาจอดรถทำอะไรกันวะทุกๆ100 เมตรเลยอะคนดูดูดิ ดูดิ เฮ้ย เอาว่ะมีอีกแล้วว่ะอะไรวะรถคนเลี้ยงวัวอินเดียเลยจอดไปเลยลุงเลี้ยงอูฐหน่อย ไม่ใช่นะตรงไปก่อนนะครับตรงไปก่อนแป๊บหนึ่ง มันก็เหมือนเกือบทุกจังหวัดแหละลุงถนนอะไรวะยโสธรหรือเปล่าโหอบตบ้านทำงานบ้างปะเนี่ยไม่มีป้ายเลยอะตรงเนี้ยเนี่ยกูเจอแต่รถมอเตอร์ไซค์ตรงอุ้ยอาจจะเป็นแบบ คุณตาว่ะเจอคุณตาว่ะ เฮ้ยคุณตาแอบมองนะเนี่ยเฮ้ยหรือลุงพลวะใส่เสื้อสีลายสก๊อตด้วยดูดิใช่ลุงพลปะวะหรือว่ามันจะเป็นตาประเสริฐวะคุณตาที่นี่ที่ได้อะไม่มีป้ายบอกเลยอะไออยากรู้มากเลยแต่ว่าไอเพิ่งมาต่างประเทศนี่คือมา live in เมืองไทยแบบ just alive เลยอะคุณตาพอที่จะ speak and tell me what where is it
Oh no, I don't know everything.
เขาพูดมาแล้วนะครับว่าคนดูเขาไม่รู้นะครับเขาไม่สามารถบอกเราได้เลยอะว่าเราแบบ ถามอะไรอะ เราวะ101ครับลุง101อะไรวะตรงไปก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับคนดูตรงไปครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเลยอะตอนนี้โอ้ยยังไม่มีป้ายบอกอะไรกูเลยว่ะลำปางค่ะเฮ้ยอันนี้คือลำปางเหรออันนี้ถามจริงคือแค่ดูภูมิทัศน์นี่รู้กันเลยเหรอลูกเพจเก่งเกินไปปะวะเสียงบ้านใครฝนตกวะ เสาไฟมันพอจะใบอะไรกูได้บ้างวะนี่มันจังหวัดอะไรวะดูป้ายดิโอ้โหตัวหนังสือโคตรเล็กเลยอะคงมองเห็นหรอกเห็นเสาไฟนี่พอจะเดาได้ไหมครับคนดูว่ามันคือจังหวัดอะไรบ้านเมียน้อยลุงไงโอ้เอาเมียหลวงก่อนนะยังไม่มีเลยอะ ไปก่อนครับ ไป ไม่เจอเลยอะเฮ้ย ไม่เจอเลยว่ะลอนดอนครับลุงโอ้โหสภาพหน้ามึงลอนดอนมากเลยดูดิมีท้องนาด้วยอะลอนดอนบ้านมึงเป็นอย่างนี้วะ อยู่ลอนดอนมากี่ปีไว้ชายหรือว่าฝรั่งเศสนะในหอเอ็นบิซ่าวะเนี่ยฮะในหอคอยหอไอเฟลอยู่ไหนวะกูยังหาไม่เจอเลยอะฝรั่งเศสก็มาว่ะ <laughs> ฝรั่งเศสโอ้ ปวดกระบาลวันลูกเพจกูเนี่ยอ่ะเราลองดูซิว่ามันไอกระท่อมปลายนาตรงเนี้ยมันเหมาะจะเป็นประเทศอะไรวะประเทศไทยหรือเปล่าประเทศไทยอะประเทศไทยอยู่แล้วเอาจริงนะ แต่คือไม่รู้แหละครับว่าแบบคนดูเขาไหวกันหรือเปล่าวะเขาเอาอะไรมาใบ้วะ อยากจะรู้ ว่าไอ้ชาย บ้านผู้ใหญ่ปะวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย การเคหะแห่งชาติ เอื้ออาทรจังหวัดแพร่เอ้า รู้เฉยจังหวัดนี้โดนหลอกนะครับแพร่
君の虜になってしまえばきっと。
หาก่อนนะครับน้องเฮ้ยเจอแล้วว่ะ จังหวัดแพร่อยู่นี่ว่ะกูกดเลยไปครับ ฟับ13 โล yes เอา มาที่ใหม่แล้วกรุงเทพปะวะ มีไอคอนโดด้วยว่ะเฮ้ยเขาลดอะไรวะ ไปเขาบอกว่าลดทุกอย่างว่ะ เฮ้ยเอาล่ะ เฮ้ย จะโทรอันนี้ได้ปะวะ English Planet ที่สุดแห่งผู้นำทางด้านภาษามึงอย่านะ English Planet <laughs> ตั้งสโลแกนให้กับ English Planet ที่สุดแห่งผู้นำภาษาก่อนเร็ว English Planet เรียนแล้วไทยได้เกรด 4แน่นอนเขาก็บอกมึงอยู่ว่า English มึงยังภาษาไทยทำหาอะไรเนี่ยพูดไม่ชาติ Can you speak Thai <laughs> โทรลุงนี่กูโทรอะไรเนี่ยมีไบเทคบางนาด้วยว่ะเฮ้ยสำนักงานนนทบุรีอยู่นนท์เหรอครับใช่เหรอครับ อยู่นนท์เหรอครับเนี่ย เรียนแล้วอะไรวะเรียนแล้วเกรดดี English Planet สอนง่ายเข้าใจยาก <laughs> โคตรกวนตีนคนดูมึงกวนตีนกันไปแล้วสอนง่ายเข้าใจยากมึงบ้าเปล่าวะ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออยากรู้ อันนี้คืออะไรครับ ซิลีนาคืนละ550เอาเหรอ อะไรอะครับ 02 589 9116มึงอย่านะเอาจริงเหรอเอาจริงปะครับ เอาจริงกดนะ เฮ้ย มีคนรับปะวะ เอาจริงไม่มีคนรับว่ะคืออะไรอะครับถ้าเขาโทรกลับมาทำไงวะตายแล้วแปะตามเสาด้วยอะ อะไรครับเนี่ย สิรินาถคือใครวะก็คุยดิกูรู้แล้วไอ้ชายก็พยายามอยู่ นี่มันซอยอะไรวะนนทบุรีหรือเปล่าดูป้ายดิอุ้ยน่าจะเป็นแบบที่เจริญเจริญหน่อยนะตรงเนี้ยนะขอให้เจริญเจริญนะตรงเนี้ย กระทรวงสาธารณสุขประกันสังคมวัดพุทธปัญญาโรงแรมสิรินาถเพชร ซิลีนาคืนละ550อันนี้คืออะไรครับ เดี๋ยวนะ ซิลีนาเมื่อกี้ปะวะซิลีนาปะวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะเฮ้ย โรงพยาบาลฮะ โรงพยาบาลศรีธัญญา ไปดูดิ กูอยากรู้เลยอ่ะ เอาจริงนะตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยไปโรงพยาบาลศรีธัญญาเอาตรง ไอ้ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาไปทางไหนวะตรงออกไปได้ปะวะ ออกไปก่อนนะ ศรีธัญญาออกมารับยาด้วยนะลุง ไม่ใช่นะครับน้องลุงไม่ได้ป่วยนะครับตามนะครับตามนะ เอา เดี๋ยวนะนี่ไงโรงพยาบาลศรีธัญญาเอ้า อะไรอะแล้วให้กูไปซ้ายไปขวา เฮ้ย กูบ้าหรือเปล่าวะเฮ้ยไอ้ชายกูหล่อนปะวะ เอากูป่วยอ่ะได้ตกลงโรงพยาบาลศรีธัญญาถ้าอยากไป ทางนี้เอา ไปทางนี้ไปไหนอะไปไหนเอาไปซ้าย ไปไหนวะไอ้เหี้ยกูงงว่ะคือ เอานี่กูป่วยหรือเปล่าวะ เฮ้ยหรือโรงพยาบาลป่วยวะ ไอ้กูงงอันนี้งงเลยงงเฮ้ยงง
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
งงแดกเลยอะอะไรอะ เอา กูป่วยเหรอวะเอา ใครทำป้ายวะอันนี้กูอยากรู้เลยกูไปไงวะศรีธัญญาไอ้เหี้ยกูตรงมาแล้วกูต้องแยกร่างออกเหรอวะเดี๋ยวนะดึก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 มาแล้วกูยังไงครับ กูฉีกร่างตัวเอง ไปโรงพยาบาลศรีธัญญาอย่างน้อยถ้าไปโรงพยาบาลไม่ได้กูไปวัดก็ได้วะเอาจริงนะกูไปวัดต่อเลยอะกูงง
มึงรู้ไหมนี่
หรือว่าคนทำป้ายเขาเป็นคนของโรงพยาบาลวะงงเลยอะ กูไปทางไหนวะ ไปซ้ายก็ได้วะ เออ โรงพยาบาลไอ้เหี้ยกูงงเลยอะกูไป เอ๊กูป่วยหรือเปล่าวะ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
หรือว่ากูอยู่โรงพยาบาลแล้ววะ
ไอ้บ้าจะตดล่ะมีตดอีกเหรอ
คนดูผมรู้แล้วครับอ๋อต้องการแบบนี้วิชานินจาแยกเงาพันล่างมา
影分身の術。
ไป ให้กูแยกเงาพันล่างก็ไม่บอก กูรู้เลยอ๋อ อันนี้คือเอาพูดตรงๆเลยนะ quest ใหม่สัตว์เกมนี้มี quest ด้วยว่ะกูต้องแยกเงาพันล่างเฉยแยกสมองเสร็จแล้วปุ๊บยังไงครับ ต้องทำไงต่อวะไปหมดแล้วครับสมองอะนะหาก่อนนะโรงพยาบาลศรีธัญญาอยู่ไหนวะ เป็นบริษัทนะ ดูจะกดหัวล้ออ่ะอุ้ย จีโอลิก แถวนี้มันแถวนนท์น่ะแหละใช่ไหม มีทางด่วนให้กูไปด้วยวะ แล้วไหนโรงพยาบาลศรีธัญญาวะงงเฉยหาโรงพยาบาลศรีธัญญาอย่างเดียวไอ้ตอนเนี้ย เอาเจอค่ะเอา ทะลุเฉย เอาทะลุ ถึงแล้ววะ เอ้ากูเจออะไรอ่ะ เฮ้ยลุงทำอะไรอะครับ เฮ้ยตกปลาเอางงครับถึงแล้วโรงบาลศรีธัญญาแล้วเหรอวะอะไรเนี่ยวันนี้กูจะหลุดว่ะวันนี้กูไม่ไหวแล้วนะเอาจริงกูไม่ไหวเลยกูงงแดกเลยอะเอาจริงอะไรครับเนี่ยกูเจอใครครับเนี่ยตกปลาบนดินก็มาว่ะแกตกปลาเราวะนั่นน่ะ กูขำว่ะเอาจริง ทำมัน กูไม่ไหวแล้วนะ กูประสาทจะแดกกว่ากูอยู่โรงบาลศรีธัญญายังวะฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งกลับอยู่อีกรอบได้ปะวะ คือเป็นการรีเช็คนะครับขายขำแล้วหนึ่ง ขอดูอีกทีนะครับแกตกปลาจริงเปล่าวะ เฮ้ยตกจริงนะน่ะเอาจริง ตกจริงนะไอ้ชายมึงดูดิ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ กูไปแล้วรู้สึกว่ากูอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่นานไม่ได้อะดูทรงแล้ว ตกลงจะเจอไหมโรงบาลศรีธัญญาเนี่ยลุงพาหนูไปด้วยโรงบาลศรีธัญญาหนูจะประสาทแดกแล้วลุง <laughs> เฮ้ยอย่างน้อยไม่เจอศรีธัญญากูเจอร้านผัดไทยอ่ะเอาจริงลองสั่งผัดไทยไหมถามแกว่าแบบปิดกี่โมงแล้วผัดไทยผมยาวผัดไทยผมยาวเป็นไงวะเฮ้ยอันนี้คืออยากรู้ผัดไทยผมยาวเป็นไงวะ 0938606624
ฮัลโหล
สวัสดีครับร้านผัดไทยผมยาวปะครับ
ค่ะ
ปิดหรือยังครับผม
ปิดแล้วค่ะ
อ๋อปกติปิดกี่โมงอะครับ
6:30ค่ะ
โอ้ย 6:30ขอโทษด้วยนะครับที่โทรมารบกวนตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรอะครับอยากรู้พอดีเห็นป้ายในอินเทอร์เน็ตอะครับ
อ๋ออยู่นนทบุรีค่ะ
อ๋อโอเคครับผมอยากรู้ว่าตำแหน่งที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ไกลจากอยู่ใกล้ๆกับโรงบาลศรีธัญญาหรืออะไรไหมครับ
ก็ใกล้เหมือนกันอะค่ะ
แต่อันนี้คือสอบถามหน่อยครับผัดไทยผมยาวนี่คือคนผัดผมยาวเหรอครับหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ แกก็บอกนะว่าแกผมยาวว่ะคือเขาก็ไม่ได้โกหกนะตั้งสโลแกนให้เขาหน่อยผัดไทยผมยาวกินแล้วผมสั้นใส่ผงชูรสเยอะผมสั้นอ่ะเส้นเหนียวจัดเคี้ยวนาน <laughs> ภารกิจค้นหาโรงบาลศรีธัญญานะครับเขาบอกก็ไม่ไกลกันนะใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะ เนี่ย โรงบาลศรีธัญญาเปล่าวะ เฮ้ย สถาบันวัคซีนแห่งชาติเอ้าแล้วไหนไฟเซอร์กูอะไฟเซอร์กูอยู่ไหนอะโทรถามได้ปะวะอ๋อศูนย์ควบคุมโรคทำไมไม่เห็นควบคุมได้เลยวะมีศูนย์นี้ไว้ไม่เห็นควบคุมได้เลยโควิดอะ เซ็งจัดเลยวะเนี่ยตรงไปข้างบนน่ะใช่เป้าวะ เฮ้ยโรงบาลศรีธัญญาว่ะ ว้าวมาว่ะเฮ้ยแล้วกูจะเข้าไปยังไงอะอยากรู้อันนี้อยากรู้ เฮ้ยกูเจอแล้วว่ะ ไอ้ชายกูจะเข้าไปยังไงอะ เฮ้ย กูจะเข้าไปข้างในอะ เข้าไปไม่ได้หรอ จะเข้าไปอะ จะเข้าไปข้างในอะ จะเข้าไปอะ จะเข้าอะ จะเข้าไปข้างในอะ ไปไงอะ ไปไม่ได้อะไปไงอะ จบแล้วจบแล้วกูจะไปข้างในกูจะไปยังไงอะจบเลยอะ ไปไม่ได้อะ เขาไม่ให้ผ่านน่ะไม่ไหวแล้วคนดูคือมันสุดซอยแค่นี้นะครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าโรงบาลศรีธัญญาอยู่ข้างในนี้นะครับอาจจะเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับเข้าไม่ได้นะน้องๆพยายามอย่าฝืนนะครับเข้าใจใบชายมึงอย่าฝืนความสัมพันธ์ก็เหมือนกันถ้ามันไปไม่รอดอ่ะมึงก็อย่าฝืน
แล้วฉันจะฟื้นหัวใจตัวเองได้ไหมแล้วฉันจะฟื้นความ
ไหนวะนนทบุรีอ่ะอ๋อนี่ไง นนท์ว่ะ เฮ้ยห่างแค่โลเดียวว่ะอุ้ยอย่างชอบเฮ้ยนี่ไหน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 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโรงบาลศรีธัญญาโรงบาลศรีธัญญา
โรงบาลศรีธัญญา
เฮ้ยเจอเลยว่ะนี่ไง นี่ไงอาคารชั้น9โรงบาลศรีธัญญาเจอเลยอ่ะ เราเบรกดาวกันแค่นี้แล้วเราก็ชนะไปแล้วแต่เรายังไม่จบเป็นแค่นี้นะครับผมจะทำการเล่นแผนที่ต่อไปซึ่งเป็นแผนที่ในโลกนี้นะอันนี้เลยนะครับนี่จะเป็น EP ที่2นะครับที่เราแตะเรื่องในระดับโลกระดับชาติระดับจักรวาลสุ่มเลยครับ ต้องรู้ให้ได้ว่านี่คือประเทศอะไร เฮ้ย ดูจากสภาพว่ะสภาพสิ่งก่อสร้างนี่คืออยากรู้นะ กรุงศรีอยุธยาหรือเปล่าวะสภาพบ้านเขาเนี่ยบ้านแฮร์รี่ป่ะลุงเออว่ะบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าวะ มีป้ายเนี่ยมีป้ายนะครับ Plastic Oven Clean ไปไหนได้บ้างวะอยู่ไทยดีๆไม่ชอบเนอะฝรั่งเศสครับลุง ชมพูทวีปหรือเปล่าถ้าจะเป็นหมู่บ้านนะครับเขามีศูนย์บรรเทาทุกข์หรือเปล่าวะหรืออะไรอะ Hate Housework We Love It แบบใครไม่ชอบทำกันบ้านอะไรเงี้ยโทรหาที่นี่นะครับเขารับทำกันบ้านนะอ๋อไม่ใช่งานบ้านครับน้อง housework กูนึกว่า homework โอ้ลอนดอนเหรอลอนดอนก็ได้วะ ไม่เงยกูคงรู้ล็อกลอนดอน เฮียลอนดอนอยู่ไหนวะลอนดอนอยู่ไส้วะลอนดอนเจอแล้ววะ เฮ้ย ไปเอากลางเลยเอาลอนดอน ปาบเขาให้เฮ้ย ลอนดอนจริงด้วยวะ90 โลถูกได้ไงวะเย็ดเค อันนี้ประเทศอะไรวะเนี่ยแต่คือดูจากถนนนะครับเอาจริงนะทุกคนดูดิความเป็นอยู่คือแบบทำไมมันดูสะอาดจังเลยวะ ถึงแม้ว่าเขาก็แบบไม่ได้เหมือนไม่ได้ต่างจากบ้านเรานะทรงบ้านอ่ะดูนะเอาจริงแต่สำคัญนะครับความเป็นต่างประเทศนะครับเขานิยมจะทำโรงรถแบบนี้นะครับ นะเพื่อนลุงที่อยู่อเมริกาก็ทำนะครับแบบเนี้ยบ้านเขาอ่ะแล้วแบบ โรงรถอ่ะคือแบบเป็นแบบประตูแบบฟืบขึ้นแล้วก็มีรถจอดรถข้างในคือแบบเนี่ยคือเขาแบบเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะครับชอบอะลุงชอบอะไรแบบเนี้ยอยากไปอยู่จังเลยว่ะเนี่ยเห็นป่ะเกือบทุกหลังเลยนะเท่าที่สังเกตนะทุกคนดูไว้นะครับ ทุกบ้านนะครับเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการเก็บรถเข้าโรงรถนะครับนะลุงชอบอะมันเลยทำให้แบบแต่ละบ้านนะครับเขาจะไม่เหมือนเมืองไทยนะที่แบบเอารถมาจอดหน้าบ้านตัวเองกันนะจนแบบทางเดินแม่งไม่มีอ่ะบางหมู่บ้านนะกูไปอ่ะกูเข้าไม่ได้รถแม่งจอดติดกันอย่างเงี้ยบ้านเขาไม่มีรั้วเลยลุงผิดกับบ้านเรารั้วบ้านไม่ต้องมีหรอกโจรแม่งก็ไม่กล้าเข้าเพราะอะไรผมพูดเลยนะอย่างแบบต่างประเทศอ่ะเพื่อนผมเล่าให้ฟังนะคือแบบถ้ามีอะไรที่แบบผิดขึ้นมาจริงๆนะมึงโทรไม่ถึง5นาทีแม่งมาแล้วอ่ะ191อ่ะ911อ่ะ Hello ครับ call 911 please accident right here we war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  แม่งมาเลยจริง แล้วมึงโดนจับนะมึงแบบมึงโดนหนักอ่ะแม่งกดกับพื้นเลยอ่ะใครทำผิดคือแบบมึงหนักอ่ะกูบอกเลยนี่คือเนี่ยครับเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายนะครับผิดกับบ้านเราอ่ะคืออะไรครับ ดูบ้านเขาดิหน้าบ้านไม่ต้องมีรั้วเลยมึงดูดิผมว่าเขาค้อนะครับลุงใช่หรอวะ มึงเอาอะไรมาพูดไว้ชายเขาค้อเนี่ย ดูแต่ละบ้านนี่แม่งโคตรน่าอยู่เลยว่ะ บ้านเขาแค่ชั้นเดียวนะ ไม่ต้อง2ชั้นนะครับไม่ต้อง3ชั้นไม่ต้อง4ชั้นไม่ต้องชั้นรักเธอเนี่ยทุกหลังเลยดูดิลงรถหมดเลยว่ะ นี่คือความศรีวิไลนะครับเนี่ยจริงๆนะผมชอบนะดูดิ แค่ต้นไม้เนี่ยปลูกก็ดีดีพูดแล้วซื้อหญ้ามาปลูกหน้าบ้านดีกว่าเอาไว้แดกเองว่ะ ประเทศอะไรวะเนี่ยมันไม่ใบไม่มีป้ายใบอะไรให้กูเลยไงวะ หมู่บ้านอะไรวะเนี่ยดูใบปะดูรถดิ นี่แม่งเหมือนเล่นหนังเลยนะเฮ้ยเขาเซ็นเซอร์อะไรให้วะ เหมือนเป็นอันนี้อะไรอะ slow point one lane เลนเดียวนะครับเนี่ย อันนี้คือเป็นค่ายเดียวกับไผ่วันพอยต์หรือเปล่าวะ ดูถนนเขาดิ เขามีอะไรให้วะ เนี่ยถนนมีอะไรให้ด้วยดูดิ อ๋อเป็นระดับทางแบบสายฟ้านะครับเหมือนแบบน้องเคยเล่นนักแข่งไอ้นี่บ้านนักแข่งสายฟ้านักซิ่งสายฟ้าขับรถมาธรรมดาไม่ได้นะครับตรงๆมันไม่ได้นะครับบ้านเขามีลูกเล่นนะครับต้องแบบชิ่งสายฟ้าฟึบฟึบนิดนึงนะครับเป็นลูกเล่นของการเมืองเขานะครับแบบว่าเป็นผังเมืองเขาอะ อันนี้ก็อยากรู้นะเพื่ออะไรวะอะไรอะอันนี้คืออันนี้ใคร เพื่ออะไรวะกูอยากรู้อะอันนี้เขาทำเพื่ออะไรวะ อ๋อ ผมคิดออกแล้วครับ ผมคิดออกแล้ว นี่คือวิธีการจัดการ ในถนนเลนเดียวของต่างประเทศนะครับดูความฉลาดเขานะครับ เขาจะมีที่พักรถไว้ให้ครับสำหรับคนที่ผ่านมาผ่านไปเลนเดียวและอีกฝั่งหนึ่งจะจอดนะครับจอดรอได้ชะลอความเร็วด้วยทางตรงนี้ไปได้แค่เลนเดียวแต่เป็นการสวนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะมีฝั่งหนึ่งเพื่อพักรถกูโคตร get idea เย็ดเข้ถามว่าบ้านเมืองเรามีไหม ฮึ ไม่มีครับ เพื่อเนี่ยรู้แล้วนะครับเพื่ออะไรไอมีมนั่นน่ะอันเนี้ยคืออะไร เฉลยนะครับนี่ไงครับถนนไปต่อครับ โคตรตึงอ่ะเย็ดเข้นี่คือได้สาระนะครับฝากถึงผู้บริหารประเทศนะครับถ้าได้มาดูคลิปนี้หรือคนที่ได้ทำทางอ่ะให้กับพวกประชาชนนะครับก็ฝากมาดูกันด้วย เผื่อจะมีไอเดียกันบ้างเข้าใจเปล่ามันใช้งบไม่เยอะหรอกไอ้แค่ทางเบี่ยงเมื่อกี้ เข้าใจป่ะแต่ยังไม่ต้องทำทางแบบเมื่อกี้หรอกครับกูว่าเดี๋ยวงบแพงอีกเอาแค่หลุมก่อนหลุมบ้านกูยังมีเต็มเลยอะ ซ่อมหลุมก่อน จะหาทางแบบเมื่อกี้เอาทางบ้านให้เรียบก่อนได้แต่อะไรก็ไม่รู้เสาไฟลายมังกรดราก้อนเจ็ตเย็ดเคกูอย่างชอบเลยว่ะ แค่ต้นไม้ก็สวยแล้วอะครับดูดิวิวโคตรสวยอะเอาจริงนะนี่คือแบบความเป็นแบบเอาจริงนะผมว่าไม่ใช่ตัวเมืองด้วยถ้านี่คือแบบอเมริกาเลยนะนี่ไม่ใช่ตัวเมืองนะครับตัวเมืองแม่งโคตรอะแบบว่าหรูกว่านี้ ถ้าใครที่บอกว่าเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศประเทศเรานี่คือเมืองศรีวิไลกูว่าความสงบแม่งคือแบบแท้จริงเลยอันเนี้ย คือไม่ต้องไล่ออกไปจากต่างประเทศนะใจจริงๆอยากไปอยู่ครับกูมีตังค์กูไปอยู่สัก 2-3 เดือนกูจะได้รู้ไงว่ามันดีจริงหรือเปล่าถ้ามันดีกูก็ไม่กลับมาแค่นั้นเองกูมีลูกอยู่นู่นแต่ว่ากู stream อยู่นู่นถ้ามันไปแล้วมันไม่ดีจริงคิดถึงบ้านอ่ะกูค่อยกลับแล้วกูค่อยมาบอกว่าแม่งไม่ดีจริงว่ะอย่างนี้ นี่ยังไม่เคยไปขออยากลองก่อนแม่งโคตรสะอาดอะถนนนะจริงๆเอาลิ้นเลียได้เลยเนี่ยนะ แต่ก็มีแบคทีเรียอยู่แหละ เขามีรถบ้านด้วยว่ะโคตรเอาอ่ะ เอาจริงนะทุกคนดูสังเกตดูนะครับบ้านแม่งโคตรสะอาดอ่ะเอาจริงนะคือแต่ละหลังคือแม่งไม่ต้องมีรั้วเลยอะครับไม่ต้องมากันหรอกครับเพราะมันไม่มีใครเข้าไปยุ่ง เขาให้ความเป็นสิทธิส่วนบุคคลกันโคตรโคตรไม่มีใครเข้าไปยุ่งครับน้องแล้วกูก็ยังไม่รู้นะครับว่านี่คือบ้านใครประเทศอะไรอยู่วะป้ายแม่งก็ไม่บอกกูเลยอะแผนที่ใน GTA ทำเลียนแบบมาจากสถานที่จริงๆนะครับ ลุงจำไม่ได้นะประเทศอะไรแถวแถวบราซิลอะไรเงี้ยเม็กซิโกอะไรเงี้ยไม่รู้นะเฮ้ยเจอแล้วว่ะ เฮ้ยกูเข้าตัวเมืองแล้วว่ะกูว่ามีห้างอะจังหวะเนี้ยกูมีห้างว่ะกูงงว่ะเฮ้ย I'm in the junction junction แปลว่าสี่แยกป่ะวะใช่ไหม Hello everyone ปีนปีน Do you know about this place? So I'm in the junction. I don't know about this place, so ใครรู้บ้าง Tell me, tell me เฮียอะไรวะเนี่ยประตูน้ำเหรอวะ ไม่ใช่นะครับแพลตินัมว่ะ กูอ่านประตูน้ำได้ไงวะกูงงวะสาธารณรัฐเช็กเอ้า ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยนักร้องที่ร้อง You build a beautiful girl
You're way too beautiful, girl.
Solo la mi so melo for so good with I do go with I do Wesley ตอเลอามิลซู beautiful girl ใช่ปะวะ กูว่าเพลงนี้แน่เลยอ่ะไอ้เหี้ยถ้าคนเจ้าของเพลงเอาคลิปกูไปดูนี่กูอายเนี่ย เคยฟังครับเนี่ยที่นี่ครั้งแรกเลย <laughs> กูเอาเพลงเขินเลยว่ะขอโทษเสียงขอโทษหูคนดูด้วยนะแม่งเอ้ยร้องสากลยังไงให้เป็นเขมร <laughs> กูโคตรเจ็บเลยอ่ะงงครับทำไมพูดอย่างเงี้ย คนดูว่าประเทศอะไรวะอินเดียหรือเปล่าครับโอ้โหอินเดียกูบอกเลยไม่สะอาดขนาดนี้ไม่ได้แบบบูลลี่ประเทศเขานะสีถนนมันจะคนละสีครับกูเคยดูคลิปอยู่ไปทางมินิโซตาแล้วกัน โซนเนี้ย นะมินิโซตาไป ปั๊บโอ้ยห่างกันไม่เท่าไหร่เองอะ 17,000 โลอะอยู่ล็อกแฮมนะครับเมืองล็อกแฮมอะไรวะเนี่ยเมืองเพิร์ธนะครับ
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำ